กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาดังนี้นะครับ ตามที่สภาตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นจำนวนไม่เกิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทถ้วน สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยรับงบประมาณ เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณมีกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับใช้จ่ายในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหลักการและแนวทางที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ และนโยบายสำคัญของรัฐบาล ตลอดจนการจัดทำงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการจัดสรรงบประมาณ โดยคำนึงถึงความจำเป็นและภารกิจของหน่วยรับงบประมาณ และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และแผนพัฒนาพื้นที่รวมทั้งจัดสวัสดิการที่จำเป็นสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางสังคม และผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจ การจัดบริการสาธารณะ ลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ และประสิทธิผลการเบิกการใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม เพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำงบประมาณ โดยพิจารณาทบทวนเพื่อชะลอ ปรับลด หรือยกเลิกการดำเนินโครงการที่มีความสำคัญในระดับต่ำ หรือหมดความจำเป็น พิจารณาถึงความพร้อมและขีดความสามารถในการใช้จ่ายงบประมาณ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการนำความสำเร็จในการปฏิบัติงาน และผลการใช้จ่ายงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณ ให้สอดคล้องกับศักยภาพการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณ ควบคู่ไปกับการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมทุกแหล่งเงิน โดยให้หน่วยรับงบประมาณ พิจารณานำเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือ มาใช้ดำเนินภารกิจของหน่วยรับงบประมาณเป็นลำดับแรก สี่ ดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งกฎหมาย ระเบียบ และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานที่เคารพ กระผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่านประธานและสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่จะได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และสำหรับข้อคิดเห็นคำแนะนำข้อเสนอรวมทั้งความห่วงใยที่ท่านสมาชิกจะได้เสนอแนะไว้ตลอดระยะเวลาการประชุม รัฐบาลขอรับไว้ด้วยความขอบคุณ และจะได้นำไปประกอบการพิจารณาปรับปรุงการดำเนินการของหน่วยรับงบประมาณ เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณมีความคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ขอกราบขอบพระคุณครับ